<laughs> คนหล่อทักทายกัน <laughs> พี่หล่อสืบกลางคุณวุฒิชัย สวัสดีครับ คุณวุฒิชัยหนวดนะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ ทุกท่าน ส่งยิ้มหวานให้กับพี่ๆก่อนนะคะ <laughs> เพื่อนลุงหนวดคนเดิมกับคุณสมชายทักทายให้อนุญาตไปก่อน bye bye ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ปริยวานพี่นาง เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยนะคะใสนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านเลยนะคะ สิ่งใดที่ทำก็สำเร็จค่ะ คนรอ น้องซาย่าแฟนเพจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องซาย่าคนสวย <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณสาวเกิ้งน่ารักจังเลยทานอะไรกันหรือยังคะพี่ๆ <laughs> สาว <laughs> ทักทายทุกท่านครับ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่อาตา น่ารักจังเลย พี่ชายสุดหล่อค่ะพี่ๆขอบคุณนะคะ เพื่อนลุงหนวดพี่ใบบัวก็สวัสดีทักทายค่ะ กับพี่ยูเฮฟวี่นะคะ เพื่อนลุงหนวดก็สวัสดีคุณครับ ขอบคุณพี่ระบบ Meta Facebook AI นะคะ ที่นำส่งพี่ๆสวยๆหล่อๆน่ารักใจดีทุกคนเข้ามานะคะ ไม่ว่าเพื่อนที่หัวใจค่ะกับกุหลาบนะคะ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่จักรีพี่จักรีทานข้าวหรือยังคะพี่จักรีบอกว่าทานข้าวกับอะไรวานทุกคนทักทายพี่วานได้เลยนะคะ พี่ติ๊กก็คุณลุงหนวดสวัสดีค่ะ พี่ชายสุดหล่อใจดีมากมากป้านางก็คุณลุงหนวดทักทายเพื่อนลุงหนวดคนหล่อคุณยายดวงจันทร์ป้านางแฟนเพจขอบคุณนะจ๊ะป้านาง พี่ออนุมาสวัสดีค่ะทักทายนะคะ กับคุณจักริดกิจมีเกียรติดีค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ คนสวยทักทายคนหล่อ เด็กหนวดค่ะ คุณพี่ติ๊กพรสิตา เพื่อนลุงหนวดคนเดิมน่ารักจังพี่ชายของขอให้มีความสุขในวันหยุดหนวดบอกพี่ปริยวันว่าอย่าลืมเกิบครับ ใช่เลยค่ะใครเอาเกิบมาก็เอากลับไปด้วยนะคะ <laughs> จิตใจดีน้ำใจงามนะคะ ทุกท่านก็ทำให้เราสวยเราหล่อแล้วก็น่ารักได้เลยนะคะ ทุกท่าน ใครไม่เคยยิ้มลองยิ้มสิคะ ยิ้มตรงสวัสดิภาพปลอดภัยขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง โชคดีค่ะร่ำรวยนะคะ พี่สายน้ำขอบคุณมากเลยนะคะ พี่สายน้ำไม่ไหลกลับ สวัสดีนะคะ พี่มนมนเพื่อนลุงหนวดคนเดินสวัสดีค่ะ พี่ออนอุมาคุณยายดวงจันทร์สวัสดีค่ะ พี่คุณสาย่าคนสวย ขอบคุณนะคะ พี่ น่ารักทุกคนเลยค่ะ ทักทายกันได้เลยนะคะ พี่ใบบัวก็ส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมาเลยนะคะ พี่ใบบัวใบบัว พี่สายน้ำเจ้าของบ้านน่ารักจ้าขอบคุณการไลฟ์สดนะคะ พูดคุยสนุกสนานเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน พี่ธงชัยสวัสดีครับ คุณติ๊ก พี่ปริยาวันนะคะ คุณติ๊กทักทายค่ะใช่เลย <laughs> ทานอะไรกันหรือยังเอ่ยจังเลยเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ ขอให้มีความสุขโชคดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะพี่ใบบัว พี่จุกแจงก็คุณสมชายสวัสดีนะคะเนี่ยแหละค่ะคนสวยสวัสดีคนหล่ออีกแล้วนะคะตอนนี้พี่สมชายเขากำลังคุณวิษณุการชำนาญกิจ พี่ติ๊กพรสิตาซาย่าสวัสดีนะคะซาย่าคนสวย ซาย่าก็เจอเสมอเลยค่ะบรรเจิดอ่อนสุวรรณค่ะ <laughs> พี่หล่อสืบกลางนะคะกำลังใจไม่มีวันหมดถามสาวเกิ้งก็สวัสดีค่ะพี่ออนอุมา ขอบคุณมากเลยนะคะสาวเกิ้งคุณยายดวงจันทร์ก็สวัสดีเช่นกันนะคะสาวเกิ้งเราก็มีความสุขทุกวัน พี่สายน้ำไม่ไหลกลับก็สวัสดีนะคะด้วยความยินดีค่ะกับพี่เดวิลอบอกพี่ใบบัวนะคะว่าเดินหลง มาทางนี้บ้างนะครับคิดถึงพี่สมชายบอกพี่ใบบัวนะคะว่าคิดถึง คิดถึง <laughs> สนุกสนุกค่ะการไลฟ์สดนะคะพูดคุยสนุกสนานแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นพี่ๆมีอะไรแนะนำเจอได้เลยนะคะบรรเจิดอ่อนสุวรรณก็ยังเลยนะคะพี่ติ๊ก พี่ธงชัยก็สวัสดีครับคุณจักรีพี่ธงชัยนะคะก็สวัสดีพี่จักรีครับผม <laughs> จิตใจดีน้ำใจงามนะคะทุกท่านก็ทำให้เราสวยเราหล่อแล้วก็น่ารักได้เลยนะคะทุกท่าน ใครไม่เคยยิ้มลองยิ้มสิคะยิ้มตรงนี้เจ้าของสวยมากเลยครับน้อมรับค่ะ <laughs> คุณพี่เด็กหนวดแล้วก็พี่ๆทุกท่านก็สวยหล่อน่ารักก็น่ารักนะคะทุกคนทักทายพี่วรนุชได้เลยนะคะ พี่สมชายเดวิลอคุณจักรีกิจมีเกียรติดีได้เลยครับกอดได้เลย <laughs> พี่สายน้ำนะคะ <laughs> พี่สายน้ำไม่ไหลกลับก็คุณสมชายเดวิลอสถ้าเอ่ยชื่อไม่หมดก็ขอโทษด้วยนะคะยังไงในพี่ๆก็ยังอยู่ในใจเจอเสมอทุกท่านเลยค่ะ <laughs> น้องวิษณุการสวัสดีค่ะพี่ธงชัยขอบคุณมากเลยนะคะพี่ปริยวานผิวตาศาสตร์พี่นางค่ะ <laughs> ส่งยิ้มหวานก่อนละกันนะคะทุกท่าน กำลังนึกอยู่ค่ะ <laughs> ไปถึงแล้วเราก็ต้องไปอีกนะคะไปหาสิ่งใหม่ๆก็คือเพื่อนใหม่ๆเนี่ยแหละค่ะไปขยายองค์กรของเรานะคะให้กว้างไกลกว่าเดิม <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่านน่ารักจังเลยทักทายกันได้เลยนะคะ คุณ เนาะพี่มนมนสวัสดีจ้า น้องวิษณุการยาวไปนะคะพี่ลุกจากที่นั่น ก่อนเปิดบ้านเมื่อกี้ยังนั่งอยู่ที่เดิมเลยครับ น่ารักมากเลยนะคะ เพื่อนลุงหนวด น้องสายานะคะป้านางแฟนเพจสวัสดีค่ะป้านางคนสวยใจดี ขอบคุณนะคะพี่วาน คุณพี่ดวงนภาบุญเจริญ สวัสดีค่ะ คุณวานค่ะ พี่ดวงนภานะคะ ก็สวัสดีพี่ดวงนภาก็สวัสดีนะคะ ทักทายค่ะ กับพี่ติ๊กพรสิตานะคะ นี่แหละค่ะ คนสวยทักทายกันนะคะ น้องสาย่าก็ทำอาหารอร่อยอร่อยเลยนะคะ พูดแล้วก็หิวเลยค่ะ พี่ธงชัยบอกไปต่อนะคะ เพลงเฮงปังปังทุกคนน้องวิษณุการก็สวัสดีคุณยายดวงจันทร์คุณยายดวงจันทร์ก็จะออกไปแล้วนะคะ น้องสาย่านะคะ ดีคนสวย พี่อนุมาน้องเจอขอตัวก่อนนะคะ รีบไปเก็บถ้วยยางก่อน <laughs> น้องวิษณุการ สวัสดีค่ะ พี่เต็มระยับสีตลอด <laughs> ส่งรอยยิ้มหวานๆค่ะ ให้พี่สมชายก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่สมชายที่แชร์ออกไปให้เพื่อนทั่วโลกนะเพราะมันเหมือนขึ้นแบบว่า อะไรนะคะ อะไรเยอะ แบบว่าเหมือนถ่ายทอดไปแล้วก็มีนะคะ เป็นที่เน็ตค่ะ สัญญาณนะคะ พี่สมชายคือมัวคุณพี่วรนุชปรากฏดี สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลย พี่สมชายเดวิลอพี่ใบบัว ใบบัว สวัสดีค่ะ พี่สมชัยเลยค่ะ คุณพี่เด็กหนวดบอกพี่ติ๊กนะคะ มาชิมได้เลย ไก่ใต้น้ำอร่อยอร่อย พี่ติ๊กบอกว่าแซ่บทานให้อร่อยนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันนะคะ พี่เต็มระยับสีนะคะ ก็สวัสดีค่ะ คุณดวงนภานะคะค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ดวงนภาบุญเจริญ ทุกคนทักทายพี่ดวงนภาได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ระบบน่ารักมากเลยนะคะ พี่ดวงนภา เมตตาศรีสุธรรมสวัสดีค่ะ คุณพี่ธงชัยสุดหล่อ <laughs> ทักทายกันได้เลยนะคะ คนสวยคนหล่อทักทายกัน พี่ธงชัยทักทายทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ธงชัย เพื่อนลุงหนวดคุณอรวรรณสวัสดีครับ พี่วรนุชขับรถก่อนนะคะจ้า น้องวิษณุการยาวไปนะคะ พี่ลุกจากที่นั่น ก่อนเปิดบ้านเมื่อกี้ยังนั่งอยู่ที่เดิมเลยครับ แกงเห็ดที่ว่าใส่แต่น้ำปลาค่ะหัวหอมนิดนึงค่ะ ก็ทานร้อนอร่อยค่ะ แกงเห็ดใส่กะทิค่ะ น้องวิษณุการชำนาญกิจพี่มนมนนะคะ ก็สวัสดีน้องวิษณุการชำนาญกิจ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่ๆในนี้มีแต่คนสวยคนติ๊กพรสิตาพี่มนมนสวัสดีค่ะ พี่มนมน พี่ออนอุมาพี่ติ๊กสวัสดีนะคะ พี่ติ๊กพี่ออนอุมาก็สวัสดีพี่ติ๊กนะคะ คุณลุงหนวดพี่ติ๊กนะคะ คุณสาวเกิ้งค่ะ น้องซาย่าน้องวิษณุการนะคะ คุณพี่เด็กหนวดอ๋อครับผมคนหล่อก็สวัสดีแบบหล่อๆกันเลยนะคะ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะพี่ๆ <laughs> คุณลุงหนวดวงสุวรรณสวัสดีคุณดวงนภาคนสวยครับ น่ารักมากเลยนะคะ คุณลุงหนวด น้องสายาก็สวัสดี น้องวิษณุการ bye bye ครับผมขอบคุณนะคะ น้องวิษณุการเดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยค่ะ กิจการที่ทำก็คนหล่อทักทายกันอีกแล้ว คุณพี่สมชายก็สวัสดีครับ คุณเด็กหนวดค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ พี่สมชายไอพี่จุ๊บแจง love love เลยค่ะ คุณพี่วรนุชปรากฏดี สวัสดีค่ะ คุณสมชายสุดหล่อก็จะส่งยิ้มหวานนะคะ ไปทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ